ก็ จากนะครับ รักษาตัว ครับโรคโควิดครับ เป็นมาสิบสี่มื้อนะครับก็ มื้อนี้นะครับ มาเสนอเมนู ย่างหนูนะครับ ปิ้งหนูนะครับ นี่ครับ ก็ อยู่กับผมนะครับที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับหลังจากห่างหายไปโดนนะครับ ก็ นะครับ จอดโดนแล้วนะครับ เป็นเดือนนะครับ เพราะว่า ติดโควิดนะครับก็ไปรักษาตัวมาสิบสี่มื้อ หายนะครับกลับบ้านในมื้อนี้ มาพักผ่อนอยู่บ้านอีกสิบสี่มื้อนะครับ นี่ก็เทรลเลอร์นะครับ นี่ไปเปลี่ยนถังน้ำมันมาใหม่นะครับ ถังเก่า ถังเหล็กนะครับเปลี่ยนใส่ถังสแตนเลสนะครับ อาจจะร้อยห้าสิบลิตรหรือสองร้อยนะครับบ่มั่นใจ นี่นะครับ นะครับเจ้าหัวลายอ่างทองนะครับ นี่ก็เป็น เนี่ยครับ แมคโครนะครับของทีมงานแทนคุณนะครับ ก็ ขายออกไปคันหนึ่งนะครับไปสองคันนะครับเหลือคันหนึ่ง นะครับ นี่เพิ่งล่างในรอบเดียวนะครับติดโควิดพอดีก็เลยไปรักษาตัวนะครับ มื้ออื่นคิดว่าสิล้างทางนี้นะครับทำความสะอาด ครับ ส่วนคันล็อกดำนะครับล็อกกี้สีดำก็ ไปจอดไว้เฮียนพ่อนะครับ เหลือแต่คันนี้นะครับคันหนึ่งก็แล่นงานอยู่สารคามนะครับ ยังไม่ได้ไปนะครับ ถือว่าพักผ่อนหย่อนกายไปในตัวนะครับ หันมาดูนะครับมื้อนี้เมนูหยังนะครับ ย่างหนูนะครับ นี่ครับ ไฟแห้งครับ นี่เป็นเมนูย่างหนูนะครับ สำหรับ วันหยุดพักผ่อนนะครับ หนูตัวนี้ซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับหนังกรอบๆหอมๆเลยนะครับ <coughs> หันมาเบิ่งหกล้อเขาต่อนะครับก็จอดไว้โดนสตาร์ทบ่ติดนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ของรถไถนะครับ ของรถกระบะมาเปลี่ยนนะครับไฟติดนะครับ ก็มาเบิ่งครับว่าหน้ารถนี่สิ ใสสะอาดส่ำใดนะครับ หลังจากจอดมาโดนนะครับเดี๋ยวเปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ลองสตาร์ทเบิ่งติดป่ะครับ ติดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสภาพภายในนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ไม่รู้ว่าเพลงเปิดได้บ่นะครับ <coughs> นี่คือสภาพจอดมาโดนนะครับ ที่อยู่ใช้ได้นะครับ สตาร์ทเครื่องเข็มไม้ขึ้นบ่ครับ รอบเครื่องขึ้นนะครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ <coughs> นี่ครับสตาร์ทโดนเอ้ยจอดโดนนะครับ บ่ติด เปลี่ยนแบตลูกใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็สิพาเน้นเบิ่งบริเวณบ้านนะครับ ว่า บริเวณบ้านของทีมงานนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับของเจ้า ส้มลายนะครับ ที่ขายให้เสียตินรถดำได้เคยจารัดนะครับ นี่นะครับลูกนี้เจ็ดหมื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรนะครับ ที่ผม เปลี่ยนออกจากรถนะครับทั้งใส่ได้แล้วก็ใส่บ่ได้นะครับ มูลค่าหลายหมื่นนะครับ หรือว่าเป็นแสนเลยนะครับ แต่ว่าขายกับบ่ได้ปานนั้นนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ทำการเกษตรหรือว่าเครื่องสูบน้ำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปลายท่อแฝดสามนะครับ สนใจก็โทรถามได้เลยครับ คิดว่าจะขายอยู่ครับ <coughs> สองพันห้านะครับ นะครับ คันนี้ ออกมาจากกูแสนสุข มอเตอร์นะครับกูเสียเขียนนะครับ ซื้อต่อเพิ่นมานะครับ ก็วางไปเกือบสี่แสนนะครับเหลืออยู่สี่แสนกว่านะครับ รถเพิ่น ออกได้หกเดือนนะครับ เพิ่น เสียงวดบ่รอดนะครับเป็น เจ็ด อี นะครับเพราะมันเร็ว นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ภาพโดยรวมก็ซื้อมาก็เปลี่ยนคาดนะครับ แล้วก็ ก็มาชมกันต่อครับ นี่ครับคือบริเวณบ้านนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเหล้านะครับ รถกระบะนะครับ นี่ครับบริเวณบ้านนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ นี่คือหม้องจอดรถไถนะครับ นี่นะครับ นี่ก็รอเมนูย่างหนูนะครับ หอมนะครับ แล้วสิบองแก้วนะครับ ก็พาย่างบริเวณ ชมบริเวณบ้านต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นครัวนะครับ
ตายแล้วนะเดี๋ยวอยู่วันนั้นยังไงนะ ที่ไปคืนเอียงยังยืนตั้งโต๊ะมาทำไมอยู่หัวหัวแล้ว
นี่ก็ ขอฝากกดติดตามในช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็สวัสดีครับ